สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันพุธนะครับที่ยี่สิบนะครับพี่น้อง ครับบรรยากาศมื้อนี้ก็ อยากจะมาลงแนวทางนะครับเนาะลาวพัฒนา ครับก่อนอื่นนะครับเนาะพาพี่น้องเข้า <coughs> ชม สวนก่อนนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เพราะว่า มื้อนี้นะครับ ยามมื้อเช้านะครับ หาตรวจเบิ่ง ผลผลิตนะครับที่แอดปลูกไว้นะครับพี่น้อง ครับมะละกอนะครับโอ้ดกแห้งนะครับพี่น้อง ย่อยยำยางอยู่พี่น้อง <laughs> ภาษาอีสานนะครับ ครับแอดเดิน ส้มเสื้อเฮ็ดนะครับมันออกบ่นะครับเนาะมื้อนี้ก็ ยางไปเบิ่งเสือเฮ็ดก่อนนะครับมันออกบ่เพราะว่า ฝนตกนะครับเมื่อวานนี่สองมือแล้วฝนตกลิ้นนะครับเนาะ ครับก็เลยสิไป เบิ่งเสือเฮ็ดนะครับพี่น้อง ครับอันนั้นคือบ้านสวนของแอดนะครับพี่น้อง ครับบ้านสวนนะครับด้านทางนี้ก็เป็น ป่านะครับเสือเฮ็ดนะครับพี่น้อง ครับสิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่ง ว่ามันออกบ่นะครับเนาะฝนตก ได้สองมือดินมันก็ซุ่มอยู่พี่น้อง ก่อน ช่วงปีกายนะครับออกออกหลายนะครับปีนี้พัดเห็นออกแล้วพี่น้องเซ่ ครับเฮ็ดละโงกก็ยังพันได้ออก แต่ว่ามาเบิ่งเห็ดปวกก่อน เสือเห็ดปวกที่อัดล่องไว้นะครับ ครับอยู่ จุดนี้แล้วพี่น้อง บ่ทันได้ออกนะครับ ยังพันได้ออก พันได้ออกครับ เพราะว่าคันออกนี้ มันจะพ่นขึ้นมาพ่นดินขึ้นมานี่ เป็นตูมเป็นตูมเลยนะครับ อ่ะชมบรรยากาศอันเขียวขจีบ้านสวนของแอดสะก้อนนะครับ บรรยากาศยามมื้อเช้าสูดอากาศบริสุทธิ์นะครับ ครับบ่อนี้ปล่อยกุ้งกามกามนะครับพี่น้อง เอฟ ซี กับแอดลงกุ้งกามกามนะครับ ครับก็เอารถแมคโครนะครับมา ทำสะอาดนะครับป่าที่จะลงเสื้อเห็ดอีกนะครับพี่น้อง เอาไก่แล้วนะครับ กลางพรรษาแล้วนะครับอีกจักน้อยก็ได้เก็บผลผลิต ครับข้าวเจ้านะครับเนาะ ครับข้าวเจ้ามะลิเบิดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี อยู่ในหน้าบ้านสวนของแอดนะครับข้าวเหนียวมีอยู่สองแปลง ข้าวเจ้ามีอยู่แปลงหนึ่งนะครับข้าวเหนียวไหลนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับข้าวเหนียว สิบกว่าไร่นะครับ ไปไปเบิ่ง เห็ดปวกสักก่อนนะครับ ครับอยู่นี่ก็ยังไม่ได้ออกนะครับพี่น้องนี่คือ มันจะออกหลายนะครับอยู่ อยู่พ่นดินปวกนะครับ ครับพ่นปวกนะครับพี่น้องที่เป็นดินนะครับเป็นดินพ่นนะครับมีเสือ เสือเห็ดปวกน้ำนะครับเนาะ ยังพันออกนะครับ ครับส่วน บริเวณแถวนี้นะครับเป็น แมคโครมาปรับพื้นใหม่นะครับเห็ดก็เลยบ่ออกนะครับเนาะเพราะว่าส่วนมากเห็ดจะละโงกจะออกอยู่แถวนี้นะครับ ครับอีกบ่เกินปีหน้านะครับอันนี้จะลงเสือใหม่อีกรอบนึง ครับเพราะว่าแอดจะลงต้นยางหน้านะครับพี่น้องซี่ ไปไปส้มด้านทางคุณนะครับเนาะ ครับเพราะว่าเห็ดละโงกอยู่ด้านทางคุณก็ไหลนะครับ แต่ยังพันออกดอกพี่น้องซี่ถ้าออกอยู่นี่ต้องเห็นแล้วนะครับ ยังไม่ออกยังไม่ออก <coughs> ครับบริเวณเดินที่เอารถแมคโครรื้อหน้าดินออกนะครับอาจจะ ปรับพื้นที่ใหม่นะครับ เพื่อ ขยายพื้นที่บ้านเขาอีกนะครับเนาะ ครับพื้นที่หม่องใดที่มันเปล่าประโยชน์เราก็เอารถมา ครับมาปรับแต่งนะครับให้มันเป็นพื้นที่ไว้ตะว่านเขาได้นะครับเนาะ เพิ่มเติมผลผลิตนะครับ อ่ะเล่าพัฒนามือนี้นะครับเนาะวันพุธนะครับ ที่ยี่สิบนะครับ ครับตัววิ่งตัวจอของแอดนะครับฟันสองลูดสองนะครับ ครับฟันสองลูดสองนะครับวิ่งตัวเดียวคือสองนะครับพี่น้อง ครับอันนี้ผักแอดก็มาปลูกไม้นะครับ ครับทางภาคอีสานจะนิยมกินนะครับกับส้มตำนะครับกับลาบกับก้อยนะครับเนาะ ครับผักขั้นจองนะครับผักกันจองนะครับ ครับหรือว่าผักไผ่นะครับพี่น้อง ครับฟันสองรูดสองนะครับ ครับชุดจับคู่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับสองห้านะครับ สองหก สองเจ็ด สองแปด ครับแล้วก็สองเก้านะครับพี่น้อง เอฟ ซี สองห้าสองหกสองเจ็ด สองแปดสองเก้านะครับส่วนสองตัวอื่นที่แอดบ่จับก็มีสิทธิ์ออกได้คือกันนะครับถามาสอง ครับสองศูนย์ก็ระวังให้ดีนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับสรุปก็คือเป็น ฟันสองรูดสองนะครับเนาะ ครับชุดลากกะ สองศูนย์ฮอตสองเก้านะครับพี่น้องแนวทาง ตำเล่ามือนี้นะครับ ครับตัวเน้นตัวเจาะนะครับสองห้านะครับ ครับสองห้าห้าสองนะครับเนาะ ตัวเน้นตัวเจาะห้องแอดนะครับสองห้าห้าสองนะครับสามตัวนะครับ หกห้าสองนะครับ ครับหกห้าสองนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เลขสามตัวนะครับเนาะ งามบ่พี่น้อง เอฟ ซี เขาคอมเมนต์มาให้แอดได้นะครับ ครับเขาอยู่บ้านสวนของแอดงามบ่ ครับแอดใส่ปุ๋ยนะครับมูล มูลสัตว์นะครับพี่น้องซี่ ปุ๋ยขี้งัวนะครับปุ๋ยขี้ควายนะครับ สองอย่างนะครับไปซื้อถุงละ เพิ่นขายเพิ่นกรอกใส่ถุงขายนะครับพี่น้องก็คือสามถุงร้อยสี่ถุงร้อย ครับไปซื้อเพิ่นมาแล้วก็มาจังหวัดเมื่อวาน ดีคักนะครับพี่น้องซี่ปุ๋ย เป็นปุ๋ยปลอดสารน้ำนะครับเนาะ ปุ๋ยมูลสัตว์นะครับ ครับเคมีนะครับ ใส่ ก็ใส่คือกันนะครับพี่น้องที่แต่ว่าบ่หลายนะครับแอดเพิ่งจะใส่แค่เครื่องกระสอบนะครับ ครับบ่บ่เปลืองปุ๋ยเคมีเด้อพี่น้องซี่ครับส่วนมากจะเน้นก็คือ ปุ๋ยชีวภาพนะครับ ปกติปีกายนะครับอยู่จุดนี้ออก เต็มเลยพี่น้องนะครับ เห็ดละโงกเนาะครับเนาะยังพันได้ออกนะครับพี่น้อง ครับมีแต่เห็ดเพาะนะครับพี่น้องซี่นี่ ครับเป็นดอกแก่แล้วนะครับแอด บ่เจ็บนะครับเนาะอย่าไว้เห็ดเสือต่อนะครับให้เกิด เสือต่อนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ปกติแล้วอยู่บริเวณนี้ไข่มีแต่ไข่ใหญ่ๆเลย ครับไข่เห็ดละโงกนะครับพี่น้อง เอฟ ซี แต่ว่าปีนี้ยังพันออก อ่ะ ถ้ามันออกนะครับแอดจะพาพี่น้องเข้ามาชมอีกนะครับเนาะ อ่ะสรุปตัวเลขแนวทางซะก่อนนะครับ ครับ ฟันสองรูดสองนะครับเนาะ ครับฟันสองรูดสองเม็ดเดียวสองห้าห้าสองนะครับ ครับเม็ดเดียวสองห้าห้าสองนะครับเลขสามตัวหกห้าสองนะครับ ครับตัวที่มีโอกาสมากก็คือสองหกสองเจ็ดสองแปดสองเก้าแล้วก็สองห้านะครับตัวเน้นของแอดนะครับแต่ว่าแอดมักชอบตัวเดียวก็คือ ตัวเจาะของแอดก็คือสองห้านะครับ ครับสายวิ่งสายรูดสองตัวเดียวนะครับพี่น้อง เอฟ ซี สายวิ่งสายรูดสองตัวเดียว อ่ะสำหรับถ่ายคลิปนี้ก็พาพี่น้องเข้าชมบรรยากาศ เรียบร้อยแล้วก็โชว์แนวทางไว้ถ่ายคลิปนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผู้ใดฟังคลิปบ่จบก็บ่เห็นตัวเลขนะครับเนาะ ครับก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับพี่น้องที่กดไลค์กดแชร์นะครับ ให้ทางแอดนะครับ อยู่มาตลอดเนาะครับเนาะ ครับก็ขอกราบขอบคุณ <coughs> ขอบพระคุณพี่น้องเฮา สุขูสุคนเนาะครับเนาะ ด้านทางนี้ยังพันออกคือกันครับเห็ดตะไคร่นะครับ เห็ดตะไคร่อยู่จุดนี้ออกหลายเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ปีนี้เห็ดยังพันออกนะครับ ออกแต่เห็ดเฟือง เห็ดเฟืองนี่กินจะอยู่ประจำนะครับนี่คือเห็ดเฟืองของบ้าน สวนแอดปลูกโดยธรรมชาตินะครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็คือ แอดจะ ลงเสือแบบง่ายๆครับนี่คือภูมิปัญญาของแอดนะครับเอาก้อนฟางมาไว้ในน้ำนะครับพี่น้อง เอฟ ซี โดยที่เฮา ได้กินตลอดนะครับนี่ ดอกเห็ดได้อพี่น้อง ครับนี่ดอกเห็ดมันเฒ่าแล้วนะครับ ครับเขาก็เอาไปมักไว้ต่อ ครับเป็นเสื้อต่อนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ยัดเข้าไว้ ในเฟืองไว้เลยนะครับเนาะ ครับเพราะว่ามันได้ดูดซึมกินน้ำอยู่ตลอดนะครับก็เลยออกตลอดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี อันนี้ก็ ดอกแก่แล้วนะครับพี่น้อง ครับนี่เป็นดอกแก่แล้ว ครับจัด ยัดใส่ในนี่เลยพี่น้องนี่คือ วิธีการเอาเสือเห็ดเก่านะครับ ครับบ่ ต้องไปซื้อเสื้ออิหยังยากนะครับพี่น้อง ครับแค่เฮาเวียดนามใส่ เวียดนามใส่ หนาเทิงนะครับ แดดออกเอาขึ้นมากก็เกิดเห็ดคือเก่านะครับพี่น้อง แบบง่ายๆนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับภูมิปัญญาของแอดนะครับพี่น้องผู้ใดนะครับที่ ยังบ่เคยเฮ็ดนะครับเนาะ ตกฤดูกาลเก็บเกี่ยวนะครับพี่น้อง อัดฟางนะครับ อัดฟางมาแล้วเราก็มาเลี้ยงเลี้ยงกันไว้ใน ขอบบ่อนะครับเนาะบ่อสาผู้ใดมีหนองน้ำนะครับ เอามาแช่ไว้แบบนี้เลยพี่น้อง เอฟ ซี โดยที่เราบ่ต้องไปแช่ ให้มันยุ่งมันยากนะครับ ครับกินอยู่ตลอดนะครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นดอกแค่นะครับพี่น้อง เอาชมตัวเลขแนวทางแล้วนะครับก็ชมบรรยากาศไปน้ำกันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นี่แค่บ้านนะครับเนาะ อันนี้ก็ส้มป่อยนะครับต้นส้มป่อยนะครับ ออกเปรี้ยวๆนะครับใส่ต้มยำต้มแกงนะครับแกงไก่ต้มไก่ต้มเป็ดต้มปลาแกงปลานะครับ เอามาด้านทางนี้มาตรวจ เบิ่ง ฟักทองของแอดก่อนนะครับเนาะ เก็บได้หลายแล้วเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับฟักทอง มักเอื้อนะครับเนาะ โอ้ย ได้แก่แล้วตัวนี้ ครับมีให้กินทุกอย่างนะครับบ้านของแอดจักหน่อยปลูกผักนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ปลูกผัก ตอนนี้มันหนา ฝนอยู่นะครับจักหน่อย อากาศเย็นอากาศหนาวปลูกผักนะครับพี่น้อง อ่ะสำหรับแนวทางของแอดนะครับมื้อนี้ก็ขอให้พี่น้องเข้าสู่ขู่สุขคนนะครับ เอาเฮงๆปังๆนะครับ กับแนวทางลาวพัฒนานะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับถ่ายคลิปนี้ก็ไว้ได้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ